ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนช่วยให้ทุกคนเสมอภาคด้านสุขภาพเป็นงานที่สปสช.กับอปท.ร่วมกันทำรพ.สต.บ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่ไหนที่นี่
รพ.สต.บ้านฉางจังหวัด
อยากจะรู้ชมตรู่เจ้าอยู่บ้านไหน ฝากดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใครจะมา
มาทำอะไรกันคะ
มาช่วยสร้างสรรค์ให้เด็กกลุ่มพิเศษเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีใช่ไหมครับ
เปิดไปเรียบร้อยแล้วศูนย์นี้ชื่อยาวยาวยาวมากยาวที่สุดในประเทศไทยคือศูนย์กายภาพบำบัดมิตรภาพรัฐประชาร่วมใจให้ผู้พิการในเขตเมืองเพื่อดูแลเด็กพิการเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้าให้เข้าถึงสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกวิธีและมีมาตรฐาน เป็นความร่วมมือกันของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กับอปท.ท้องถิ่นและรพ.สต.บ้านฉาง
1ตำบลพื้นที่เกี่ยวโยง3จุดด้วยกันมีบ้านฉางเทศบาลบางหลวงบางโพเหนืองานทั้งหลายจะเคลื่อนไปนี่ก็ทั้ง3ส่วนเนี่ยนะฮะยิ้มหน่อยครับ
เพราะแต่ละคนเกิดมามีปัญหาสุขภาพแตกต่างกันโดยเฉพาะเด็กบางคนพัฒนาการล่าช้า
เราดูแลผู้สูงอายุผู้พิการโดยจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งลงไปให้กับรพ.สต.และอสม.ทำโครงการขึ้นมาดูแล
ภาคเอกชนเองก็เข้ามาเสริมตรงนี้และทำหลายที่ด้วย
ทำ4จังหวัดชัยนาทอุทัยปทุมนนทบุรีครับ
ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ทำมันทั่วเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ความร่วมมือยิ่งมีมากประโยชน์ย่อมตกกับชาวบ้านในท้องถิ่นท้องที่
คุณหมอคิดว่าเป็นยังไงฮะ
การดูแลประชาชนหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่พอเขาเรียก PPP องค์กรภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันเอาส่วนดีจุดแข็งของกันและกันมาจับมือ แล้วก็ให้บริการประชาชน ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองไทย
Are you okay?
Yes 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 นะครับ
สุขภาพคนไทยวันนี้หันไปทางไหนก็มีที่ปรึกษาที่รักษาดูแลครับ
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าตั้งแต่ตำบลหมู่บ้านบานไปถึงอำเภอจังหวัดเขาจัดที่ดูแลสุขภาพคนไทยไว้ให้หมดรพ.สต.บ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ไปแบบนี้ไปไหมครับ
ไปค่ะ
ตอนใจต้องมั่นสู้กับมันให้ได้โควิดรอบ 3 นะ <laughs> จะบอกให้
เราอยู่ที่
วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทรา
นะโม นะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงหน้าหน้าทอ
หลวงพ่อช้างเป็นศูนย์รวมใจของเรายึดเหนี่ยวด้านจิตใจใช่ไหมครับ
ง
ถ้าใจเสียเสียใจหรือใจไม่สู้เราจะอยู่ได้อย่างไร
ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนั้นอาตมาไม่อยากให้มานั่งทะเลาะกันเพื่อสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมซึ่งเดือดร้อนอยู่แล้วอีกให้ทุกคนเข้มแข็งอดทนป้องกันตัวเองให้ดีเป็นเครื่องป้องกันของเราว่าเวลาปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะดูแลตัวเองยังไงป้องกันตัวเองยังไงคือสร้างความเข้มแข็ง ให้กับตัวเองให้มากขึ้นจะได้เป็นอุทาหรณ์สอนผู้ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบหรือมีอำนาจในการแก้ไขปัญหาต่อไป
เล็กน้อยเรื่องแค่นี้ใหญ่กว่านี้เราก็เจอมันมาแล้ว
อาตมาไม่อยากให้มาพูดว่าใครถูกหรือใครผิดถ้าจะมาทะเลาะกันให้เกิดความแตกแยกอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแต่อยากให้ทุกคนมีกำลังใจมีความเข้มแข็งใช้เวลาส่วนนี้อยู่กับตัวเองครอบครัว
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ป้องกันและปรับตัวรับกับมันเท่านั้นจึงจะอยู่รอดปลอดภัยขอรับ
จะมั่งคั่งร่ำรวยสืบไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซเอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกับหลักคิดป้องกันโควิดของหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร